สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 165 นะฮะก็ได้ของเข้ามาใหม่ 1 ชุดนะครับเนาะก็เดี๋ยวชอบชิ้นไหน สนใจองค์ไหนนะฮะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านไลน์แอดนี้เลยนะครับ @937gyicl นะฮะหรือโทรสายด่วนนะครับผม 0627153335 นะครับเนาะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะพี่นะวันนี้ได้ของเข้ามา 1 ชุดนะครับก็ ดูชอบดูสนใจก็ แอดมาคุยกันนะครับเนาะเดี๋ยวชิ้นแรกเลยนะฮะนี่ฮะ เป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อทองแดงนะฮะพระปิดตาเนื้อทองแดงเก่านะพี่นะเก่าๆแต่ว่าผมไม่ทราบที่นะครับเนาะมีเหมือนเขาจะหล่อห่วงในตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่า เสียนเขาเป็นแบบนี้นะฮะนะเก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อหาดีนะพี่นะ ดูให้ชอบนะครับเนาะเอาจัดไปพี่500 บาทนะฮะเอา500 บาทนะฮะ มาแล้วนะครับ เนาะชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปเป็นพระผงวัดโพนะฮะพระผงวัดโพนะครับองค์นี้มีลงรักปิดทองนะฮะนี่ครับ แผ่นทองสวยๆเก่าๆเลยนะฮะเนี่ย พระเนื้อผงนะพี่นะพระเนื้อผงนะครับวัดโพ สวยๆนะพี่นะ500 บาทนะครับเนาะ500 บาทนะครับดูชอบก็จัดได้นะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระ นาคปกนะฮะพระนาคปกองค์เล็กนะครับเนาะองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะฮะหลังเป็นยันแบบนี้นะฮะส่วนตัวผมดูเป็นหลวงปู่ใจนะส่วนตัวผมดูเป็นหลวงปู่ใจนะครับเนาะ ก็ดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบก็ทักมาคุยกันนะครับเนี่ย ชิ้นต่อไปนะครับเนาะชิ้นต่อไปเป็นเหรียญนะครับเหรียญพญาพิชัยนะฮะองค์นี้เป็นทองแดงกระไหลทองนะพี่นะเดิมๆเลยนะครับ จัดไปนะพี่นะ500 บาทนะครับเนาะเอา500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระ เขาเรียกพระอะไรนะเชียงรุ้งนะฮะน่าจะเป็นเชียงรุ้งนะส่วนตัวผมดูไปทางโน้นนะฮะ เนี่ย เนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ดูชอบก็จัดได้นะพี่นะ500 บาทนะครับเนาะ500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นนางกวักนะพี่นะเป็นงาแกะนะฮะนางกวักงาแกะนะครับเนาะเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าสินที่ไหนแกะนะพี่นะแต่ว่าดูแล้วเป็นงานะครับเนาะ ชอบจัดได้นะฮะ500 บาท เอา500 บาทนะฮะเนี่ยตารางงาขึ้นเลยนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะอันนี้เป็นรูปนะครับเนี่ยได้มาพร้อมที่ห้อยแบบนี้เลยพอดีเป็นเหมาติดมานะครับเนาะเป็นรูปถ่ายนะครับเนาะรูปถ่ายหลังยันแบบนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเที่ยงหรือเปล่านะฮะ ใช่ไหมฮะ ผมก็จำไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นสายนี้นะครับเนาะเนี่ย หลังยันนะครับนี่ครับ นะฮะ อ่ะแบบนี้แล้วกันเนาะใครดูเป็นดูชอบก็จัดได้นะครับเนาะเอาไป500บาทนะฮะเอาไป500บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นกระดูกน่าจะเป็นกระดูกนะครับรู้ว่าเป็นขนายไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่ามันเก่ามากเลยแล้วพี่ดูส่องเข้าไป คือมองไม่ค่อยจะชัดนะครับเนาะเนี่ยฮะ แต่ส่วนตัวผมอะผมว่าตีเป็นกระดูกนะผมตีเป็นกระดูกนะครับ เป็นแกะเป็นสิงสองขวัญนะพี่นะอ่ะแบบนี้นะฮะ ดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบจัดได้นะครับเนาะเอา500บาทเหมือนกันนะครับชิ้นต่อไปนะครับ หลวงปู่สุขนะฮะองค์นี้เป็นประภามณฑลนะครับเนี่ยเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยพี่ เนี่ยครับ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย จานสวยด้วยนะฮะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับเนาะจัดไปพี่500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะฮะชิ้นต่อไปเป็น เหรียญนะครับเหรียญเจ้าสัวนะฮะอันนี้เป็นจับทองแดงนะพี่นะจับทองแดงหลังจานด้วยนะครับ เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ เอาไป500บาทนะพี่นะเอาไป500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับเหรียญหลวงพ่อโตวัด จำชื่อวัดไม่ได้ละแต่ว่าองค์นี้เป็นเหรียญทองแดงนะพี่นะสึกหน่อยนะครับเนาะแต่ว่ายังสวยอยู่นะฮะนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับจัดไปนะพี่นะเอา500บาทนะครับเอา500บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็น พระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับองค์นี้เป็น น่าจะเป็นรุ่น2นะครับแต่ว่าอันเนี้ยอ่ะผมให้ดูตรงนี้เลยบินนะครับเนาะพระบินนะฮะนี่ฮะ ดูมวลสารในเนื้อนะครับ มันนะพี่นะสวยแต่ว่าพระบินอันนี้บอกกันตรงๆเลยนะครับเนาะนี่ฮะ ได้มาแบบนี้นะพี่นะขายแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะเอาไป500บาทนะฮะเอาไป500บาทนะชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จบ้างนะฮะองค์นี้นะครับพระเนื้อหามวลสารดีมากนะครับเนาะ นี่เลยแบบนี้เลย สวยๆครับ จัดไปนะพี่นะเอา500บาทพอนะฮะเอา500บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับนะซุ้มกอบ้างนะครับนี่ฮะโคตรลึกครับ ดูแหกดูแขนนะพี่นะผมจะส่องไปพยายามซูมให้ดูตามซอกตามอะไรคือเขาสวยมาก นะครับเนาะเขาสวยมากเลยนะฮะ อ่ะแบบนี้นะครับเนาะแบบนี้เลยนะฮะพระเนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาดีเลยนะครับครับคงครับกุสวยเลย อ่ะดูให้ชอบนะพี่นะจัดได้นะครับเนาะเอา500บาทนะฮะเอา500บาท แบบนี้ครับชิ้นต่อไปนะครับนี่เลยพระพิมพ์หายากของพี่โลกนะฮะเป็นพระพิมพ์ท่ามะปางนะพี่นะอันนี้เป็นวัดท่ามะปางเลยนะครับอ้วนแน่นนะครับเนาะพระคือแบบทรงสวยมากนะฮะ พระทรงสวยมากนะครับเนาะอ้วนแน่นเลยนะครับนะล่ำๆแบบนี้เลย นะฮะ จัดไปเลยนะพี่นะ500บาทนะครับเนาะเอา500บาทนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนะครับ นี่ฮะ โอ้เนื้อสวยมากพี่ นะครับเนาะอ่ะจัดไปพี่500 บาท นะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ก็มันจัดเลยนะพี่นะวันนี้ได้มาจากพิษโลกเลยนะฮะเป็นพระนางพญานะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับเนี่ย พระโคตรมันเลยฮะองค์เนี้ย เนื้อดีนะพี่นะผิวดีด้วยนะครับเนาะพระสภาพใช้นะฮะพระสภาพใช้เนาะ ชอบจัดไปนะพี่นะ500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะฮะพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ก็ผิวสวยมากนะฮะนี่ฮะ สาแดงขึ้นเต็มเลยนะฮะ พระสวยนะครับเนาะพิมพ์สวยเลยนะฮะ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะจัดไปครับ500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นขุนแผนนะครับองค์นี้ขุนแผนเดี่ยวนะฮะพายเดี่ยวนะฮะเนี่ย สึกหน่อยนะพี่นะแต่สวยนะครับเนื้อหาดีนะฮะ อ่ะจัดไปพี่500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> เหรียญนะฮะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเนาะเหรียญหลวงปู่แหวน รุ่นอะไรไม่แน่ใจนะครับข้างหลังเป็นพระเหมือนกับน้ำอ้อยนะพี่นะอ่ะดูชอบจัดได้นะฮะใครสายเก็บก็น่าเก็บนะหลวงปู่แหวนนะครับเนาะนี่ฮะ500 บาทนะพี่นะชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จนะฮะ องค์นี้เนื้อโคตรมันฮะเขาเรียกเนื้ออะไรนะตุบตับอ่ะ เนี่ย แล้วพี่ดูไข่คาบครับโคตรมันจริงนะ อ่ะ นี่เลยนะครับได้มาแบบนี้ขายแบบนี้เลยนะครับเนาะเอาไป500 บาทนะฮะ500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นรูปหล่อนะฮะอันนี้ไม่ทราบเกจินะครับเนาะไม่ทราบหลวงพ่อนะฮะคือมีบอกแหละแต่ว่าอะไรไม่รู้คุ้มอยู่นะฮะผมก็เลยไม่กล้าแคะไม่กล้าแกะดูนะฮะ ใครดูรู้ที่จัดไปนะพี่นะ ชอบเท่าไหร่ก็ทางก็บอกกันได้นะพี่นะราคาไม่ได้ตายตัวนะครับอ่ะจัดไปพี่500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะฮะรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์หล่อโบราณนะครับนี่ฮะ หล่อโบราณจริงๆนะครับเนาะนี่ฮะ พระเนื้อหาดีนะพี่นะเก่าด้วยนะครับ อ่ะชอบจัดไปนะฮะ500 บาทนะครับเนาะเอา500 บาทชิ้นต่อไปนะครับเนาะพระนางพญา เสน่ห์จันทร์นะครับนี่ฮะ บางสวยเลยนะครับเนาะองค์นี้พระสุโขทัยนะพี่นะพี่ฮะ ดูเนื้อครับเดือนดินสุโขทัยนะฮะ แห้งๆนะครับเนาะแดงๆแห้งๆนวลๆนะครับนี่ฮะ สวยเลยนะครับเนาะใครชอบก็จัดไปนะฮะ500 บาทนะครับเนาะเอาแค่500 บาทพอนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะกลับมาพิษโลกบ้างนะฮะนางวัดจุฬามณีนะครับเนาะเป็นนางวัดจุฬามณีนี่ฮะ ด้านเดียวนะครับเนาะ เราดูเนื้อครับโอ้โหละเอียดแน่นนะพี่นะ ละเอียดแน่นนะครับมีแร่นะฮะ ตอกตัดสวยด้วยนะพี่นะ อ่ะจัดไปครับพี่500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะฮะองค์นี้โคตรมันพี่นี่ฮะพี่ดูก้นก่อนนะผมส่องให้ดูตรงก้นก่อนเลยนี่ฮะ อันนี้มันจริงนะพี่นะ อ่ะชุดนี้อันนี้ขอ700 บาทแล้วกันนะฮะ <laughs> นี่ฮะผมให้ดูเนื้อนะครับเนาะอ่ะดูชอบแล้วทักมาคุยราคากันได้นะพี่นะเนื้อคือแบบนี่ครับพี่เห็นตามุงไหมครับโคตรมันฮะ แล้วเนื้อเขา คือหลากหลายอะพี่เนื้อหาเขาหลากหลายมากนะเราดูตามุงขึ้นเต็มองค์เลย อ่ะองค์นี้ไม่ได้เดี๋ยวผมเก็บนะฮะ <laughs> เอาไป700นะพี่นะอ่ะสวยๆเลยนะครับชิ้นต่อไปนะฮะเป็นเต่านะครับเนาะอันนี้ได้มาเจ้าของเดียวกันเลยโคตรมันจริงๆนะฮะชุดเนี้ยได้มา 4-5 ชิ้นนะครับที่ว่าเป็นเจ้าของเดียวกันนะพี่ดูเนื้อฮะ โหเนื้อกินขาดมากฮะเต่า นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ มันมากพี่จัดไปพี่เอา500พออ่ะเต่า500นะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่ศุกร์นะฮะหลวงปู่ศุกร์นะครับอันนี้เป็นหล่อโบราณหลวงปู่ศุกร์เนื้อเป็นทองเหลืองนะพี่นะแต่พี่ดูความเก่าครับเกล็ดกระดีขึ้นนะฮะนี่ฮะ ขนาดไม่ได้ส่องนะพี่นะ เนี่ยผมให้ดูอย่างนี้เลยเล่นไฟมาก แล้วเกล็ดกระดี่คือไม่ได้เกล็ดเล็กๆนะฮะดูฮะ เกล็ดกระดี่นี่เกิดจากน่าจะเกิดจากไออะไรนะเขาเรียก โลหะผสมไม่เข้ากันนะพี่นะนี่ฮะ มันก็เป็นร่องรอยการบอกความเก่าเหมือนกันนะพี่เนาะนี่ครับ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะสภาพนี้เลยนะครับ เอาไป800 บาทแล้วกันชิ้นนี้นะฮะหลวงปู่ศุกร์เอาไป800นะฮะเอาเงินอันนี้เอาไป500อ่ะอันนี้500อันนี้700นี่800นะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเหรียญจอบหลวงพ่อเดิมนะฮะเหรียญจอบหลวงพ่อเดิมอันนี้ไม่ทราบนะไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้ไม่ทราบไม่เคยเห็นนะพี่นะใครรู้ที่หรือว่าอะไรยังไงก็จัดไปนะพี่นะเอา500พอชิ้นนี้นะครับเนาะเอา500 บาทนะครับนะอ่ะชิ้นต่อไปนะครับอันนี้ได้มาคู่กันนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าคนละพิมพ์หรือเปล่า คือจริงๆอ่ะผมแยกพิมพ์ไม่เป็นนะครับเพราะว่าหลวงปู่ฤาษีเนี่ยผมเก็บมาตั้งแต่ สมัยที่ยังไม่ดังยังไม่มีราคาแล้วก็มาแยกพิมพ์แยกตำหนิอะไรคือผมแยกไม่เป็นผมมองตรงนะฮะนี่ฮะผมได้มาแบบนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นคำข้าวนะพี่นะเป็นคำข้าวนะครับเนื้อขาวนะฮะอันนี้หน้าหลวงพ่อแบบนี้นะครับคือไม่เหมือนกันนะพี่นะสององค์เนี้ยไม่เหมือนกันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาแยกพิมพ์กันยังไงนะพี่นะเอาเป็นว่าผมเปิดไว้องค์ละ5 บาทแล้วกันองค์ละ500นะฮะองค์ละ500นะครับเนาะดูชอบองค์ไหนก็ สอบถามกันได้นะพี่นะเอาองค์ละ500 บาทนะฮะคำข้าวคำข้าวนะครับเนาะชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเอาซูมออกให้ดูนิดนึงนะฮะชิ้นนี้นะครับเนาะเป็นตะกรุดลูกขั้นนะครับหลวงพ่อเดิมนะฮะนะเจ้าของเขาตีมาแบบนั้นนะครับซึ่งในดอกตะกรุดเนี่ยมี1 2 3 4 5มี5ดอกนะครับเนาะนี่ฮะ เขาบอกว่าผมแยกขายยังขายได้เลยนะซึ่งผมไม่แยกละผมได้มาเป็นพวงผมไปเป็นพวงเลยนะพี่นะ เนี่ยมีรอยจานนะครับแล้วทองเหลืองโคตรเก่าฮะ สายเล่นตะกรุดน่าเล่นนะพี่นะแบบเนี้ยสายเล่นตะกรุดนะครับเนาะอ่ะชุดนี้ผมเอา1,000นะฮะเนี่ย เราดูลูกขั้นครับโคตรเก่าพี่ไม่ได้เก่าเล่นๆนะฮะ เนี่ย เอา1,000นะครับเนาะ5ดอกนะฮะจัดไปนะพี่นะวันนี้นะครับเนาะ EP ที่165นะครับเนาะชอบที่ไหนสนใจองค์ไหนก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านไลน์นี้เลยนะครับ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม0627153335นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ